เกาะติดเลือกตั้ง 2569 พรรคประชาธิปัตย์เปิดแผนปฏิบัติการ 90 วันแรกทำได้จริง ไทยหายจน ชู 10 มาตรการเร่งด่วน สวัสดีนะคะ คลิปนี้เราก็มาเกาะติดสถานการณ์การเลือกตั้งปี 2569 กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้เรามาเกาะติดพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ ซึ่งวันนี้พรรคประชาธิปัตย์เปิดแผนปฏิบัติการ 90 วันแรกทำได้จริง ไทยหายจน มาตรการ 10 ข้อเร่งด่วน ผุดแพลตฟอร์มส่องรัฐปราบโกง อภิสิทธิ์เร่งปราบทุนเทา ใครขวาง โดนย้ายออกทันที เมื่อวันที่ 16 มกราคม ที่พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งนำโดยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรค นางการดีเลียวไพโรจน์รองหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี รวมถึงนายกรณ์จาติกวณิชรองหัวหน้าพรรคด้านเศรษฐกิจและนายวีรพงษ์ประภารองหัวหน้าพรรคดูแลเศรษฐกิจระหว่างประเทศร่วมกันแถลงข่าวแผนปฏิบัติการ 90 วันแรกทำอย่างไรให้ไทยหายจน โดยนายอภิสิทธิ์กล่าวว่าประเทศไทยสูญเสียโอกาสในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา พรรคประชาธิปัตย์จึงขอเสนอนโยบายไทยหายจน ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและวัดผลงานภายใน 4 ปี เศรษฐกิจไทยต้องเติบโตอย่างน้อย 5% สิ่งที่ทำให้ไทยหายจนคือปรับบทบาทภาครัฐและโครงสร้างไปพร้อมกัน ซึ่งพรรคประชาธิปัตย์มีแผนปฏิบัติการ 90 วันแรก เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายดังกล่าว เรามาฟังคุณอภิสิทธิ์ พูดถึงนโยบายไทยหายจนของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่ง ทางพรรคชูนโยบายไทยหายจนเรามาฟังคุณอภิสิทธิ์ค่ะ
วันนี้เป็นห่วงผู้สูงวัย นอกจาก 1,000 บาท เรามีเรื่องของการดูแลความปลอดภัยของผู้สูงวัย ตอนนี้ให้เฉพาะ บ้านที่มีผู้สูงวัยอายุ 70 ขึ้นไป คือเราไปดูสถิติ ว่ามี ผู้สูงวัยเนี่ยล้มแต่ละปีเยอะมากนะครับ เราบอกว่าบางทีบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเนี่ย เราไม่ได้ปรับไว้ให้มันปลอดภัยสำหรับผู้สูงวัย มีราวจับ ประตูห้องน้ำควรจะเป็นแบบไหนเปิดเข้าเปิดออกหรือจะเป็นประตูเลื่อนเราจะมีนโยบายว่าบ้านไหนมีผู้สูงวัยอายุเกิน 70 สภาวะแวดล้อมไม่ปลอดภัยถ้าทำให้เกิดความปลอดภัยขึ้นเราช่วยให้ 50,000 บาท เราคิดละเอียดถึงขั้นว่าผู้สูงวัยวันนี้ มีความทุกข์อย่างหนึ่งคือรอคิวทำฟันครับ คือเวลาเหลือไม่เยอะ อยากจะกินอาหารอร่อยๆเคี้ยวของที่มันเคี้ยวยากสักหน่อย เราก็เลยบอกว่าเราจะจัดระบบ fast track พูดง่ายๆ ผู้สูงวัยได้ลัดคิวทำฟันก่อน นี่ก็เป็นนโยบายของเรา ผู้สูงวัยคนไหนมีบ้านสามารถเอาบ้านเนี่ยมาพูดง่ายๆ ขายไว้กับรัฐ เอาเงินไปเลี้ยงชีพตัวเองก่อน เสียชีวิตไปแล้วทายาทค่อยมาซื้อคืน นี่คือนโยบายที่เราคิดมาสำหรับผู้สูงวัย นะครับ ทุกเรื่องครับเราตั้งใจ เริ่มต้นจากเศรษฐกิจ ที่คำว่าเราบอกว่าหายจน เชื่อไหมครับ ผมเป็นนายกปีสุดท้าย 2554 ตอนนั้นเนี่ยก่อนหน้านั้น 2-3 ปีเกิดวิกฤตเศรษฐกิจโลก ประชาธิปัตย์ทำให้เศรษฐกิจกลับมาเติบโต ประมาณ 5% 7% ได้ คนมีสตังค์หน่อยถ้าจำได้บอกตลาดหุ้นยุคผมนี่คือตลาดหุ้นที่พุ่งสูงขึ้นสูงสุด แทบจะเป็นประวัติศาสตร์ สมัยนั้นหนี้ของประชาชนเทียบกับรายได้อยู่แค่ 60% ไม่ใช่ 90% แบบวันนี้ สมัยนั้นเวลาเขาจัดอันดับประเทศที่ทุจริตคอร์รัปชันหรือโปร่งใสนี่ เราอยู่อันดับไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็กลายเป็นอันดับสูงสุดที่ ในระยะหลังถ้าเทียบกันแล้ว เพราะตอนนั้นอยู่ประมาณอันดับ 70-80 วันนี้เราตกมาอยู่อันดับที่ 107 แม้แต่คะแนนสอบวิชาหลักๆของเด็กนักเรียน วันนั้นก็สูงกว่าวันนี้ จำได้ไหมว่าผมเป็นนายก ผมเป็นคนที่เอา ระบบประกันรายได้เกษตรกรเข้ามา ที่นี่ชอบเรียกเงินส่วนต่าง จำได้ไหมครับ นั่นคือหลักประกันว่าอย่างน้อยทำการเกษตรแล้วไม่ขาดทุน แต่ผมจะต่อยอดตรงนี้ ปรับปรุงตรงนี้จะมีเรื่องของการช่วยเหลือเรื่องต้นทุนการผลิตมาให้ตั้งแต่ต้นฤดูกาล 1,000 บาท และจะทำให้เราจูงใจให้เกษตรกรนั้นปรับไปสู่เกษตรที่มีมูลค่าสูงขึ้นสูงขึ้น นี่คือคำตอบในเรื่องของการเกษตรครับ วันนี้เขาอาจจะประเมินว่าประชาธิปัตย์โอกาสจะไปมีสสเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองยังอาจจะยากอยู่ แต่ผมยืนยันว่า ถ้าเลือกประชาธิปัตย์เข้าไปเยอะๆ ถึงจุดหนึ่งเขาอาจจะต้องมาให้เราไปร่วมรัฐบาล ผมยืนยันได้ว่าจะเป็นแกนนำรัฐบาลหรือจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนี่ สิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะทำก็คือเราจะต้องบีบให้ใครก็ตามเป็นรัฐบาลนั้นต้องยึดมั่นในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต ไม่งั้นตั้งต้นไม่ได้ไม่งั้นไม่ต้องคิดที่จะแก้ปัญหาอะไรเราจะทำสิ่งนี้ผมถึงเป็นคนที่ประกาศชัดว่านี่เป็นเงื่อนไขสำคัญในการเป็นรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์